เลย
ใช่ครับก็กลับมาเรื่องนี้ก็คิดว่าจะออกมาได้ด้วยดี เป็นละครที่ตั้งใจมากๆอีกหนึ่งเรื่องครับ แล้วก็ฉีกกว่าทุกบทบาทที่เคยเล่นมาอืม
เห็นว่าร้ายใช่ไหมคะเรื่องนี้
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างความร้ายคือร้ายยังไง
โหต้องบอกว่าร้ายมากผมคือถ้าถ้าหนึ่งเรื่องที่มีร้ายก็คงจะเป็นบอส
อืม
อย่างนั้นเลยครับ
ทำไมถึง
สปส spoil ได้ไหมว่าความร้ายของเขาเนี่ยแบบเป็นแบบไหนเกรี้ยวกราดลึกลับหรือว่ายังไง
ก็จะเป็นโอ้โหเกรี้ยวกราดเลยเกรี้ยวกราดเลยก็โอ้โหเออาเนี่ยคือใช้เสียง
อ่า อ่า
ใช้พลังเยอะมากเออใช่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ที่ที่มันท้าทายผมมากจริงๆอืม
อ่า
ทำไมทำไมตรงตรง
มันมันตรง character กับเราไหมความเกรี้ยวกราดตรงลงเป็นคนแบบนี้ไหม
ไม่ <laughs> ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าทุกคนได้ดูได้สัมผัส
ไม่
ผมคิดว่าทุกคนจะจะได้เห็นว่าความแตกต่างมันมันมันคนละขั้วเลย
อ่า
ครับอืม
อะไรที่เป็นเหตุผลให้ตรงมารับร้ายร้ายขนาดนี้อ่ะ
แล้ว รับ เล่นร้าย
อยากเล่น
อ่
อืม
อืมอ
า
อืม
ยากเล่นอยู่แล้วเคยเคยพูดกับทางช่องอยู่แล้วว่าว่าอยากเล่นไลฟ์
มองตรงนะลูก
อยากเล่นไลฟ์มากๆสักสักหนึ่งเรื่องเลยครับ
อืม
ซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยก็เลยได้ได้รับโอกาสได้เล่นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำให้มันเต็มที่มากๆเราพยายามแบบทำการบ้านกับบทให้ได้เยอะมากที่สุดอืมหาตัวละครให้ได้เยอะมากที่สุดเพื่อที่มันมีอะไรบ้างที่ที่มันจะฉีกกว่าทุกการเล่นที่เคยเล่นมาอะไรเงี้ยครับ
ก็อย่างบางคนก็จะคือเราเป็นพระเอกมาก่อนก็จะห่วงภาพลักษณ์ห่วงความเป็นพระเอกอะไรแบบนี้พอกระโดดมาเล่นร้ายปุ๊บเออก็จะห่วงความเป็นพระเอกไงของเราไม่ห่วงความเป็นพระเอกเราเหรอ
ไม่ไม่ห่วงเลยผมว่าผมว่าผมอยู่ในฐานะนักแสดงอะแล้วก็คำว่านักแสดงมันสามารถที่จะเล่นได้ทุกบทบาทไม่ใช่ว่าต้องไปเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวการที่ผมมาเล่นร้ายตรงเนี้ยผมว่ามันมีอะไรให้ผมได้เล่นเยอะกว่าด้วยซ้ำอะมันมี range ที่กว้างมากๆผมได้ร้ายในแบบที่เฮ้ยเราเราไปทำการบ้านมาแล้วเราได้ภาพในสิ่งที่เราอยากทำเราได้เสนอว่าเฮ้ยเราไปได้มากกว่านี้ไหมมันฉีกไปได้มากกว่านี้ไหมผมผมว่าผมสนุกกับการที่เฮ้ยเราได้เล่นร้ายด้วยซ้ำอย่างเงี้ยมันมันมีความสุขจริงๆนะเวลาที่ได้ไปเล่นมันมันเหมือนเราได้ไประเบิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ตรงหายจากละครไปนานเหมือนกันนะคะ
หลักเท่าไหร่หลักปี
เออ
หลัก
เรื่องเรื่องล่าสุดคือ
หลัก
เรื่องเกมแล้วเรื่องสุดท้ายที่เล่นไว้เรื่องอะไร
ถ้าที่ที่ออก
คุณชาย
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 อ๋อ
ใช่ครับตั้งตั้งแต่คุณชายแล้วก็จริงๆก็มีถ่ายอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวรอ
นานมาก อืม
on air ยังไม่ยังไม่แน่ใจวันแล้วก็อีกเรื่องนี้ก็เอ่อเร็วๆนี้
อืมพี่ถามถึงเรื่องกลิ่นมาลีเออที่ที่รอ on air ในความรู้สึกของนักแสดงอย่างตรงเพราะว่าทุกอย่างมันจบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่าฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้
มันยังไม่มีกำหนด
มีกำหนดการ on air เลยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
ก็ กลิ่นมาเรียเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาถ่ายคือต้องบอกว่าปีหนึ่ง
อืมอืมนานมาก
แล้ว โห location ไปในที่แบบว่าเราไปกันในช่วงที่แบบร้อนๆทั้งนั้นแล้วเต็มที่มากๆเลยครับแต่ว่าก็อยากที่จะให้ทุกคนได้ดูอีกเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่มันสนุกมากเป็นละครพีเรียด
อืมซึ่งตอนนั้นตรงก็ทุ่มเทกับละครเรื่องนี้แทบจะแบบ
มากๆเรื่องนั้นก็ทุ่มเทมากๆไม่ขอโทษครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าหรือว่าเอ่อในตัวละครต่างๆก็ตีความอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายมากๆแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ออนตอนไหน
อืม เออเออ อ่า
ก็หวังว่าจะได้ออนเนาะหรือเปล่า
อ่ะ อ่า
ต้องได้ออนดีครับ
ก็ก็รอลุ้นกันอ่ะ
อ่าอ่า รอลุ้นกันรอลุ้นกัน
อ่ะ
อ่ะทีนี้
อีกเรื่องหนึ่งหลายคน
ขอถามเรื่องหัวใจ
เขาไม่เห็นหน้าเห็นตายังไงคะตอนนี้หัวใจคุณ
หัวใจเป็นยังไงคะคุณ
ครับผมแล้วทำไมเงียบกันล่ะครับ
เอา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 งี้เอางี้ขอถามเลยนี่กับเรื่องความรักที่ผ่านมาที่เพิ่งอ่ะเลิกกันไปอ่า
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับผมแต่ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็จบด้วยกันด้วยดีแล้วครับ
จ้ะ
ได้คุยกับน้องเรียบร้อยดี
ตอน
ใช่ครับใช่ครับก็ได้คุยกับน้องเรียบร้อยดี
อืม
คือเหตุผลที่ไปกันไม่ได้คือเรื่องอะไรคะที่แบบความรักเรามันไปต่อไม่ได้
คือผมว่ามันก็มีมันเป็นเรื่องของคุณกับน้องด้วยที่ที่มันมีมีจุดบางจุดที่ที่มันก็ทำให้ไปกันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันมันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยเราก็เราก็มีความผิดที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะ
ก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า hurt ร้องไห้เสียใจขนาดนั้นครับมันผ่านระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนานมากแล้วแล้วก็ตอนนี้คือทุกคนตัวน้องเองก็ต่างไปเติบโตแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับผมก็
เหมือนในตอนแรก
นะครับ
เหมือนในตอนแรกดูเหมือนความรักครั้งนี้มันก็น่ะ
ก็มุ้งมิ้งก็น่ารักดี
เออ ดูดูไปได้สวยนะ
อ่า
ครับ
อืม
ผมว่ามันก็ด้วยระยะเวลาแหละผมว่ามันมันคงจะมีอะไรหลากหลายอย่างเลยให้เราได้เรียนรู้มีอะไรที่มันจะเข้ามาในระยะเวลาที่มันจะต้องเรียนรู้กันเนี่ยมันก็มันก็มันก็เป็นสิ่งที่พูดยากเนาะมันมันมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าว่าจะไปกันได้ไหมหรือไม่ได้อะไร
อืมอืม แต่ช่วงที่มันเป็นรอยต่อมันเป็นดันมีภาพออกมาภาพหลุดที่แบบบนเรือนู่นนั่นนี่จนหลายคนจับตา
แล้ว เรากับ อีกคนนึง
เออ จับตามองเออ
อ๋อไม่ ที่ที่ผมไปขึ้นเรือแล้วเป็นรูปโดรนขึ้นใช่ไหมครับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อ่า อ่าที่มีที่มีมีแก๊งเพื่อนด้วยเออว่า
คือกลายเป็นว่าคนจับตามองว่าแบบภาพนั้นมีตรงกับผู้หญิงอีกคนอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นชนวนหนึ่งหรือเปล่าในการเลิกในการต้องเลิกลากัน
จริงๆไม่ไม่ ไม่ครับคือจริงๆอาการไปนั้นผมไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม อืม
แล้วคือในเรือนั้นก็คนเยอะมาก
อืม
ไม่ใช่แค่ผมไปสองคนนี่ครับก็ในเรือนั้นเยอะมากจริงๆครับแล้วก็เป็นการแบบไปปาร์ตี้กันกับเพื่อนๆครับ
อืมแปลว่าตรงยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่จบลงคือจบลงด้วยดีไม่เกี่ยวกับมือที่สามหรืออะไร
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเพราะ
มีมีผลกับความรักครั้งต่อไปของเราไหมอะพอความรักเราที่ผ่านมาก็ไม่ได้สมหวังทุกครั้งเนาะมันมีผลกับครั้งต่อไปไหม
มีผลไหมมัน มันก็ มันมีผลไหมคือผมก็ไม่ได้อยากไปโฟกัสว่ามันจะมีผลหรือไม่มีผลอะไรเงี้ยอย่างตอนเนี้ยมันจบกันไปแล้วผมก็ตั้งใจทำงานคือตอนเนี้ยเราก็มาโฟกัสที่งานอย่าง Wicked Game เป็นเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมากๆอย่างหนึ่งเลยครับ
ตอนนี้เปิดใจหรือยังคะตรง
เปิดใจหรือยังก็จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นเปิดใจไม่เปิดใจอะไรเงี้ยมันก็คือการใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันว่าเราจะพบเจออะไรบ้างเราไม่มีเราไม่มีทางรู้ก่อนอืมแต่ตอนเนี้ยคือผมก็ถ่ายละครหนักมาก
โสดนะคะ
ครับผม
โสดนะคะ
ครับ
ถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปก่อนนะ
พี่พี่โอบมาช่วยนะช่วยนะ คนละสองช็อตนะคนละสองช็อตนะ พี่ตรงตรงกลางครับนิดนึงนะ อ่า เปิดเปิดมาแชร์เลยนะแชร์เลยนะ
เรียงไปนะครับปึ๊บ
พี่ตรง
ตรงเข้าพี่หน่อยตรงเข้าพี่หน่อยตรงเข้าพี่ก่อนหนึ่งสองสาม
ตรงนี้หนึ่งนะหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม
เอาเอาเพื่อนรัก
ขอตัวแทนหมู่บ้านนะลูก
พี่ตรงก็นี้นิดนึงนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
กล้องเพื่อนรักกล้องเพื่อนรักตรงเพื่อนรักโอเคเพื่อนรักโอเค
กล้องนี้หน่อย กล้องกล้องนักข่าวยุคแปดศูนย์จ้า
ตรงตรงนี้หน่อยลูก โอเค
หล่อนะวันนี้ โสดไหมโสดไหม โสดไหม
โสด
ตรงตรงเอาไปหลุดเฟรมตรงก่อนรุ่นหนึ่ง
ตรงตรงตรงนี้นะคะ
โอเคทุกคนขอบคุณค่ะตรงมา
โอเค ไปทางไหนครับ
ไปแล้วชาขอบคุณค่ะ